สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารให้สาระความรู้ให้กับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่เป็นผู้ติดตามรับชมช่อง YouTube HR Channel กันนะครับ กันลืมนะครับวันพรุ่งนี้เงินเข้ากลุ่มเปราะบาง ประจำเดือนตุลาคม 2567 ตรงกับเดือน 10 แล้วก็ตรงกับวันที่ 10 ตุลาคม 2567 ก็คือวันพรุ่งนี้ กันลืมกันนะครับ เดือนแรกของเงินงบประมาณ จากทางรัฐบาล งบประมาณประจำปี 2568 เช็ค 3 กลุ่ม ได้เงินเท่าไหร่ สำหรับเงินกลุ่มเปราะบาง เงินเข้าเดือนตุลาคม 2567 หรือ เรียกว่ามีเงินเข้าอีกแล้วสำหรับกลุ่มเปราะบาง ซึ่งก็ได้แก่ กลุ่ม ที่ได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหรือเงินอุดหนุนบุตร หรือ นะครับกลุ่มที่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ และกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มเบี้ยยังชีพผู้พิการ วันพรุ่งนี้ หลังเที่ยงคืนนี้ มีเงินโอนเข้า3กลุ่มเปราะบาง ซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางที่ทางรัฐบาลจ่ายเป็น เงินสวัสดิการ ช่วยเหลือทุกเดือน3กลุ่ม โดยงวดเดือนตุลาคม 2567 นี้ หรือเดือนแรกของปีงบประมาณ 2568 โอนเข้าบัญชีวันพรุ่งนี้หลังเที่ยงคืนนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีพร้อมเพย์ไม่ว่าจะเป็นบัญชีที่ไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ ที่ได้รับทุกๆเดือน เงินอุดหนุนบุตรเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนละ600บาทจนถึงบุตร นะครับอายุ6ขวบ ทุกๆเดือน สำหรับโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเป็นโครงการอุดหนุนของรัฐบาล ที่ช่วยแบ่งเบาภาระ ในการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ของพ่อแม่ผู้ปกครอง โดยมีเงื่อนไขที่สำคัญคือ สมาชิกครัวเรือนต้องมีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี พ่อแม่จะได้รับเงินอุดหนุนบุตรเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดตั้งแต่แรกเกิด ไปจนถึงอายุ6ปี6ขวบ เดือนละ600บาทต่อเดือน แล้วก็ต่อคน และไม่จำกัดจำนวนบุตรด้วยนะครับ หรือเป็นเงินจำนวนทั้งหมด 6 ปีด้วยกัน เมื่อมาคูณ 600 นะครับมาคูณ 6 ปี จะได้รับเงินจากการช่วยเหลือรัฐบาล 43,200 บาทนั่นเอง กลุ่มต่อมาเป็นกลุ่มผู้ที่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ เดือนตุลาคม 2567 เป็นเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ นะครับที่เป็นสวัสดิการที่รัฐบาลช่วยเหลือผู้ที่สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป เพื่อเป็นเงินช่วยเหลือ และแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตแต่ละเดือน รายละ 600 ไม่เกิน 1,000 บาท ตามเกณฑ์อายุ ดังต่อไปนี้ ผู้ที่มีอายุ 60 ไม่เกิน 69 ปีจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ 600 บาทต่อเดือน 70 ไม่เกิน 79 ปีจะได้รับเงิน 700 บาทต่อเดือน 80 ไม่เกิน 89 ปีจะได้รับเงิน 800 บาทต่อเดือน และ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ 1,000 บาทต่อเดือนนั่นเอง โดยในแต่ละปีจะมีการเปิดให้ผู้ที่มีคุณสมบัติ นะครับได้รับเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ รายใหม่ๆมาลงทะเบียน ซึ่งการเปิดรับลงทะเบียนเพื่อรับเงินเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ 2569 สามารถลงทะเบียนได้แล้ว ภายในเดือนตุลาคม 2567 ถึงเดือนกันยายน 2568 ตามที่ทางช่อง YouTube ได้นำเสนอไปแล้ว และสุดท้ายเงินเบี้ยผู้พิการ วันพรุ่งนี้หลังเที่ยงคืน นะครับคืนนี้ เบี้ยผู้พิการประจำเดือนตุลาคม 2568 สำหรับผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป จะได้รับเงิน 800 บาทต่อเดือน ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีรับเบี้ยยังชีพผู้พิการ 1,000 บาทต่อเดือน ผู้พิการสามารถติดต่อขึ้นทะเบียนคนพิการได้ที่สำนัก นะครับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตั้งอยู่ที่ศาลาว่ากลางจังหวัดทุกจังหวัด หรือพื้นที่กรุงเทพมหานครติดต่อได้ที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ศูนย์บริการคนพิการ จังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเอง สำหรับผู้พิการที่มีสิทธิ์ได้รับเงิน 10,000 บาทดิจิทัลวอลเล็ตแต่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนเลยไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการขอให้รีบติดต่อกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงพม.ในพื้นที่จังหวัดของตนเองโดยด่วน สามารถขึ้นทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพผู้พิการนะครับจนถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2567 เท่านั้น เพื่อจะขอรับเงิน 10,000 บาท รอบโอนเงินเก็บตกอีก 3 รอบตามที่ทางรัฐบาลกำหนด ทางช่อง YouTube HR Channel ก็ได้นำเสนอไปแล้วนั่นเอง หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ติดตามรับชมกันนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสื่อสารในครั้งต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ